เอาละครับทุกคนตัวอย่างซีรีส์ The Lord of the Ring มาแล้วนะฮะ เป็นซีรีส์นะฮะ
There was a time
ว้าว
when the world was so young.
นี่คือ The Rings of Power นะครับผม
There had not yet been a sunrise.
เป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นก่อน The Lord of the Ring นะฮะโอ้นานมากเลย
But even then,
ไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นก่อนเป็นพันปีเลยหรือเปล่านะฮะ
there was light.
ไปดูกันของ Prime Video นะฮะ Amazon Prime นะฮะ
Call to me, call to me, lands far away.
โอ้โห เราต้องการความอลังการแบบนี้ ว้า
Elves have forests to protect.
ว ริเวนเดลหรือเปล่าเนี่ย
Dwarfs their mines.
ว้าว
Men their fields of grain. But we Harfoots have each other. For I must now wander this wandering day. We're safe.
เจ็ด
You have fought long enough, Galadriel.
นี่คือจินตนาการของ J.R. Tolkien นะฮะ ถ้าเขายังอยู่คงดีใจอ่ะ
Put up your sword.
The enemy is still out there.
บทใหม่ของ The Lord of the Ring นะฮะอันนี้
The question now is where?
ว้าว
It is over.
You have not seen what I've seen.
I have seen my share.
You have not seen
โว้โคตรอลังการอ่ะ
what I have seen.
เหยียดเค กันยายนนี้นะฮะ มา เหยียดเค เขาบอกว่าทุนสร้างสูงกว่า Game of Thrones อีกนะฮะ
Darkness will march over the face of the earth.
นี่คือซีรีส์ที่ทุนสร้างสูง ที่สุดเป็นประวัติการณ์นะ
It will be the end not just of our people,
ฮะ ของซีรีส์ทั้งหมดที่เคยมีมาบนโลกใบนี้นะณตอนนี้
but all
เริ่มเชื่อแล้วว่ะเฮ้ย
peoples.
ว้าว
I am sorry, but their time has come.
เย้มีเผ่าคนแคะด้วย
The past is with us all.
ว้าว
The past is dead. We either move forward
ว้า ว ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
or we die with it.
โอ้โห
This could be the beginning of a new era.
เยี่ยโอ้ ขอดูฮอบบิทหน่อย
Wander this wandering day.
นี่น่าจะฮอบบิทนะฮะ ว้าว ว้าว โคตรน่าดูเลยโว้ย วู้ <laughs> ค่อยยังชั่วหน่อยนะฮะ ตอนแรกเราก็เป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะสู้ The Lord of the Ring ได้หรือเปล่า จากภาคหนังที่เคยทำมา ซึ่งแน่นอนว่ามันคงไปสู้กันยากนะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย พอดูแล้วรู้สึกว่า น่าจะสนุกกว่า The Hobbit แน่นอนนะฮะ แต่ว่าจะดีเท่าไตรภาค The Lord of the Ring ที่สร้างโดย Peter Jackson หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เดี๋ยวคงต้องไปดูกันนะครับ แต่ว่าคงไม่ต้องไปเปรียบเทียบขนาดนั้น เพราะว่าอันนั้นคือหนัง อันนี้คือซีรีส์นะครับ ก็ต้องรอดูว่าถ้าเป็นซีรีส์เนี่ยจะเป็นยังไง ผมเชื่อว่าซีรีส์เนี่ยน่าจะขยายขอบเขตจักรวาลของ Middle Earth ได้เยอะมากเลยทีเดียวแหละนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันหนังเนี่ยมันถูกจำกัดด้วยเวลาไง ฉะนั้นบางทีมันคงเล่าอะไรแบบ ลงโฟกัสที่ตัวละครนั้นตัวละครนี้ได้ไม่มากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเป็น ซีรีส์เนี่ยนะครับเป็นแบบซีรีส์ที่มีความยาวเยอะๆอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลาย detail ที่เรายังไม่เคยรู้นะฮะจะถูกนำมาเผยในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็จะไม่ซ้ำรอยกับ The Lord of the Rings ด้วยเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างซีรีส์เรื่องนี้กับตัวหนังเนี่ยมันคนละยุคคนละสมัยกันนะครับฉะนั้นยังเป็นจักรวาลเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละช่วงเวลานะฮะฉะนั้นไม่ต้องไปเปรียบเทียบกันผมเชื่อว่ามันจะเป็นการเติมเต็มมากกว่าและจะทำให้จักรวาลของความเป็น Middle Earth เนี่ยสมบูรณ์แบบมากขึ้นดูแล้วสมศักดิ์ศรีฮะสมศักดิ์ศรีไม่เสียชื่อที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่ทุนสร้างสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์อย่าลืมถ้าใครที่ชอบ React รีวิวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube นี่ก็ BIG NAPAT ใน TikTok นะครับเดี๋ยวจะเอาคลิปรีวิวที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ